สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพแรงงานอิสระ สู่ startup รองรับยุคดิจิทัล หลักสูตรการประกอบอาหารหวานเบเกอรี่ ยกระดับแรงงานอิสระ ต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างมั่นคง วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8:30 น.นางรพัสสาพานิกุลแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพแรงงานอิสระสู่ startup รองรับยุคดิจิทัล ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดสมุทรสงคราม งบประมาณจังหวัดสมุทรสงคราม หลักสูตรการประกอบอาหารหวานเบเกอรี่ มีระยะเวลาการฝึกอบรม 3 วันเป็นเวลา 18 ชั่วโมง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2567 ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรบางวันทอง ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมยกระดับเสริมทักษะฝีมือ เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรบางวันทอง และแรงงานอิสระในพื้นที่ตำบลเหมืองใหม่จำนวน 20 คน และผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น 20 คน ซึ่งผู้ผ่านการฝึกอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ตนเองต่อไป ทั้งนี้การดำเนินการฝึกอบรมดังกล่าว เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างจังหวัดสมุทรสงคราม สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองใหม่ ที่รวบรวมความต้องการและเสนอขอรับความช่วยเหลือด้านแรงงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ในการนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ได้สอบถามความคิดเห็นและความพึงพอใจต่อการจัดโครงการ เพื่อยกระดับแรงงานอิสระในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วนำมาปรับใช้กับโครงการต่อไปในอนาคต
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณป้าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ป้าชื่ออารยาแก้วทรงพัฒน์นะคะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ป้าแต๋วค่ะ
ค่ะในการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะป้าแต๋วได้ความรู้และได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ก่อนอื่นนะป้าต้องขอขอบคุณไปถึงท่านผู้ว่าราชการที่ นำงบประมาณมาให้ที่กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึงแรงงานจังหวัดที่เอาผลงานหรือว่าเอา
โครงการดีๆ
โครงการดีๆมาให้กับกลุ่มของป้าเนี่ย
ค่ะ
เราก็ขอบคุณไปถึงท่านนายก
เทศมนตรี
เทศบาลตำบลเหมืองใหม่ที่นำเสนอไปยังแรงงานจังหวัดที่ นำโครงการดีๆมาให้กลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วคุณป้าได้ประโยชน์อะไรจากการอบรมครั้งนี้ไหมคะสามารถไปต่อยอดยังไงได้บ้าง
ก็ ได้ค่ะเพราะว่าป้ายังว่า ก็มาได้ไอ้ผลงานที่ทำพวกขนมเป็นพวกเบเกอรี่เนี่ยนะ
อืม
แล้วก็จะได้ต่อยอดไปถึงเด็ก จูงใจให้เข้ามาในกลุ่มป้า แล้วก็ป้าก็ประโยชน์ตรงนี้ก็คือป้าจะได้นำไอ้ ผลงานหรือว่าความรู้ที่ได้ต่อยอดอันเนี้ยไปทำเพื่อที่จะต่อยอดขนมในกลุ่มของป้า
ต่อไป
ต่อไปวันข้างหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้า
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อปานะคะ ชื่อนางสาวทัชยาจันเสมาค่ะ
ค่ะพี่ปาตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เปิดร้านกาแฟค่ะ
แล้วในการอบรมครั้งนี้พี่ปาได้ความรู้หรือได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ได้ความรู้หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่ได้จัดสรรงบประมาณ ให้ฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้ให้กับกลุ่มแรงงานอิสระค่ะ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลเหมืองใหม่นะคะ ที่ได้สะท้อนความต้องการของกลุ่มแม่บ้านอิสระ ไปยังสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จนได้รับการสนับสนุนจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ได้รับความรู้มากมายนะคะ ในการทำเบเกอรี่ครั้งนี้นะคะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยจะนำไปต่อยอดให้กับร้านกาแฟที่ได้ทำอยู่นะคะแล้วก็นำไป
เป็นการเพิ่มรายได้ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นการใช่ค่ะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ
ติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม Facebook YouTube TikTok และ Line Official สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ยินดีเคียงข้าง ไขทุกข้อสงสัยด้านแรงงาน ขอบคุณค่ะ